อ่าวันนี้จะพาไปร้านช่างธงหลักสี่นะครับ นี่มามาจากดอนเมืองนะครับ ข้างหลังเราเป็นดอนเมืองนะครับ เราวิ่งใต้ทางด่วนโทเวมานะครับเราอยู่เลนที่สามจากขวามือมานะครับ นี่ใต้ทางด่วนนะครับ นี่ข้างหน้านี่เราจะทางออกเราแต่เราจะไม่ออกมินบุรีนะครับ มันจะติดกันเราไม่ออกมินบุรี เราจะไปออกปากเกร็ดครับ นี่มินบุรีจะเป็น สิบเก้ากถ้าเกิดทางออกนะครับ เราออกปากเกร็ดทางออก สิบเก้าขอนะครับ นี่ทางออกข้างหน้านะครับ เลนซ้ายนี่เราจะบังคับออกอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะข้างในจะเหลือแค่สองเลน อ่าดอกนี้ครับ ออกไปเรื่อยๆนะครับ หรือเราก็วิ่งมาเลยเห็นไหมถ้าเกิดคนจะวิ่งข้างในเขาจะออกไป ถ้าเกิดอย่างนี้เราบังคับออกเลยครับ เหลือสองเลน อ่า นี่ อ่า ทีนี้เราพอจะออกมานี่ ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายจะเป็นบุรีแต่เราไม่เลี้ยวนะครับ นี่เราเราต้องแอบซ้ายแล้วครับ นี่ข้างหน้าเราจะมีด่านโทเวเรา มองไกลๆนะครับ มีด่านโทเวเราก็จะเข้าด่านอยู่ปากทางเข้าร้านเราอยู่ตรงด่านโทเวพอดีนะครับ นี่อ่านี่ ซ้ายเลยแยกหลักสี่มาก็จะเป็นเชียงกงแล้วนะครับ นี่เราก็จะแอบซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ แอบซ้ายเร็วนิดนึงอ่า จริงๆแล้วเราเราเข้าซอยสองก็ได้นี่ จะเป็นจริงๆร้านเราอยู่ซอยสามนะครับ นี่โทเวอยู่ข้างหน้าเราซอย ปุ๊บเราจะไปเข้าซอยสามวันนี้ซอยสามเขาปิดหรือเปล่า วันนี้ซอยสามน่าจะปิดนะไม่เป็นไรเราเข้าซอยสองก่อน เข้าซอยสองนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวไปทางซอยสาม ปุ๊บนี่จริงๆแล้ว นี่ซอยเราจะมีผู้หญิงที่สวยข้างบนนะครับ มองข้างบนหน่อยครับนี่ซอยสามเขาปิดวันวันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้สิบสองสิงหาเนี่ยเราสมมติว่าเราเข้าซอยสามมานะครับ นี่ร้านเราจะอยู่ท้ายซอยเลยครับ นี่ นี่มองรถมองไกลๆนะครับ สุดซอยอยู่ซ้ายมือนะครับ ร้านเราไม่มีชื่อร้านนะครับ ป้ายเป็นห้องสีเขียวเนี่ยรถน่ะอีซูซุมาจอดเนี่ยน่าจะลูกค้าเรานะครับพอดี วันวันนี้วันสิบสองสิงหาครับ ร้าน ร้านเรา ร้านเราเปิดนะครับ นี่ข้างหน้าครับนี่ร้านเราอยู่ตรงหน้านี่นะครับ หัวมุมนี่คือร้านเราแล้วนะครับ อ้าวโอเคครับ วันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับผม